สวัสดีครับวันนี้ก็ได้มาสัมภาษณ์ทางท่านรองกบนะครับ ที่เทศบาลตำบลพะวงในเรื่องการรับสมัครบุคลากรเข้ามาทำงานในองค์กรท้องถิ่นนะครับ
โอเค ในส่วนของของท้องถิ่นเนี่ยฮะบริบทของท้องถิ่นเนี่ยทั้งเทศบาลอบตนะครับอบจก็แล้วแต่
จะมี
มันจะมีอยู่ประกอบด้วยสามส่วนนะครับในสามส่วนที่ประกอบเนี่ยในส่วนการรับบุคลากรเนี่ยในส่วนของข้าราชการเนี่ยก็ส่วนมากจะมีการสอบบรรจุนะครับสอบบรรจุอาจจะเป็นจังหวัดสอบหรือว่าส่วนกลางสอบนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของพนักงานจ้างตามภารกิจทั่วไปนะครับอันนี้ก็ต้องดูในเนื้องานบริบทของเนื้องานของแต่ละท้องที่นะครับว่า ในส่วนของตำแหน่งดังกล่าวเหมือนอย่างเช่นตำแหน่งผู้ช่วยนะครับผู้ช่วยในส่วนของนักวิเคราะห์อ่ะโอเคถ้าบุคลากรขาดหรือว่างานมันเยอะแล้วก็มีบุคลากรไม่เพียงพอ ก็ต้องไปตามกรอบนะครับกรอบเพื่อจะสรรหาบุคคลมาช่วยเหลือปฏิบัติราชการในส่วนนี้นะครับแต่ว่าเขาเป็นพนักงานจ้างตามภารกิจหรือว่าทั่วไปนะครับวิธีการสรรหาก็แล้วแต่ตำแหน่งนะครับเหมือนตำแหน่งที่มันมีความรู้ต้องใช้ความรู้ทางวิชาการก็จะมีการสอบก็เหมือนกับสอบข้าราชการทุกอย่างมีสอบภาคกมีสอบภาคขแล้วก็มีสอบสัมภาษณ์เหมือนกันทุกอย่างนะครับในการคัดคนเข้ามาเพื่อจะให้ได้คนที่ตรงกับ กับความต้องการกับงานที่เราต้องการใช้ให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็จะมีบางส่วนเขาเรียกว่าไม่ถือว่าเป็นลูกจ้างของเทศบาลแต่ว่า เป็นลูกจ้างของเทศบาลแต่ว่าไม่ได้ ถ้าเขาเรียกยังไงนะ อ่าเขาเรียกว่าจ้างจ้างเหมาก็จะมีอยู่อีกจำนวนหนึ่งนะครับในส่วนลึกๆอื่นๆเนี่ย ก็มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ พี่ก็เลยที่คุยน้องวันก่อนว่าน้องจะเอาแนวไหนถ้าสมมติว่าข้าราชการนะส่วนมากก็จะสอบมาจากที่อื่น
ใช่
สอบจากส่วนกลางแล้วก็มาบรรจุมาโอนย้ายนะครับที่นี่มีกรอบมีตำแหน่งว่างเข้ามาประมาณนี้นะครับในส่วนของของเนี้ย
วันนี้ก็ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางเทศบาลนะครับ ที่ให้ความอนุเคราะห์ในการใช้สถานที่แล้วก็ให้ความรู้ต่างๆนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
นายกคะ นายกคะ คือตำแหน่งเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนว่างหนึ่งอัตราจะเปิดรับสมัครเดือนนี้นายกคิดว่ายังไงบ้างคะ
ฉันว่าดีเลยนะเราต้องเปิดโอกาสให้เด็กรุ่นใหม่ที่มีใจรักในการทำงาน เออแล้วก็อย่าลืมเปิดประกาศให้โปร่งใสทุกช่องทางเลยนะทั้งเว็บไซต์แล้วก็ เฟซบุ๊กด้วยแล้วก็ป้ายหน้าที่ทำการด้วยเราจะคัดแต่เด็กรุ่นใหม่ที่มีคุณภาพเข้ามาพัฒนาชุมชนของเราเท่านั้น แล้วก็จะได้รู้ว่ามีผู้ใหญ่บ้านไหนจะเอาเงินมายัดให้ฉันอีกบ้าง ดีค่ะ
นายกคะ มีคนมาขอเข้าพบเรื่องตำแหน่งนี้หลายคนเลยค่ะ หนึ่งในนั้นคืออ๊อด เส้นใหญ่ ที่บ้านอยู่หัวมุมวัดตรงโน้นน่ะค่ะ
ถ้าเขาจะมาขอฝากคนเข้าทำงานเนี่ยบอกเขาไปเลยว่าฉันใช้ระบบไม่มีระบบเส้นสาย แล้วก็เพิ่มการสอบเข้ารับให้มีความโปร่งใสที่สามารถตรวจสอบระบบได้ทั่วถึงได้ด้วยนะ ประเทศของเราจะได้มีองค์กรที่เชื่อมั่นแล้วก็เชื่อใจได้สักที จบ ดี
สวัสดีค่ะ นายกคะพอดีลูกดิฉันต้องการตำแหน่งนี้ค่ะอยากให้ท่านนายกช่วยสนับสนุนลูกดิฉันหน่อยได้ไหมคะแล้วดิฉันจะช่วยโครงการต่างๆในปีนี้ค่ะ
ออสคะ บ้านเมืองเราจะเจริญเพราะคนมีความสามารถไม่ใช่เงิน ถ้าออสอยากช่วยจริงๆเนี่ยต้องช่วยประชาชนไม่ใช่ช่วยใครบางคนให้ได้ตำแหน่งนะคะ
ลุงคะหนูอยากทำงานที่อบตค่ะจะได้กลับมาช่วยที่บ้านเราได้ข่าวว่ามีตำแหน่งว่างด้วย หนูเตรียมตัวไว้หมดแล้วค่ะเตรียมทั้งแรงกายแรงใจอ่านหนังสือ ไว้เต็มร้อยเลยค่ะขนาดแม่ชวนหนูพาหมาออกไปเดินเล่นหนูยังไม่ไปเลยค่ะ
ดีแล้ว ไม่ต้องสนใจเรื่องสาย ๆ เรื่องพวกนั้นมันเก่าไปแล้ว ถ้าลุงรู้ว่าใครจะโกงข้อสอบ ลุงร้องเสียงทันที
หนูสอบเองค่ะลุงถ้าตกก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยหนูก็ไม่เสียศักดิ์ศรี
เข้าห้องสอบได้ค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ ทุกคนวางปากกาลง กรรมการเก็บข้อสอบ
ว่าไงลูก
ผมผ่านแล้วครับ
จริงเหรอทำได้ด้วยตัวเองเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อคิดว่าลอกเพื่อน
ไม่ไม่ผมไม่หลอกอยู่แล้วผมเก่ง
อ๋อโอเคเก่งมากลูก
โอเคครับผมอยากได้นี่นะเครื่องบิน
ได้
ลุงหนูมีอะไรจะบอก
ว่าไง
หนูสอบผ่านแล้ว
เออยินดีด้วยลุงบอกแล้วว่าหลานทำได้
สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะเป็นวันสัมภาษณ์นะคะ ก็จะมีเอ่อคณะกรรมการเจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคล แล้วก็ตัวแทนชาวบ้าน สุดท้ายก็จะเป็นท่านนายก
ค่ะ
ถ้าน้องๆทั้งสองคนพร้อมแล้วก็เชิญแนะนำตัวได้เลยค่ะ เริ่มจากคุณอู๊ด
ก็สวัสดีครับผมอ่าอู๊ดครับผมจบรัฐศาสตร์จากมขวาครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อมาเดียวนะคะ จบจากพัฒนาชุมชนค่ะ อยากทำงานที่นี่แล้วก็อยากให้ทุกคนมีอาชีพ แล้วก็เข้าถึงบริการภาครัฐมากยิ่งขึ้นค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วก็เข้าช่วงสัมภาษณ์ได้เลยนะคะ โดยมีนายกเป็นผู้สัมภาษณ์ค่ะ
ถ้าพวกคุณเจอการทุจริตพวกคุณจะทำยังไง เริ่มจากคุณอู๊ด
ก็อ่าในส่วนของผมก็อยากให้มีครับ
คุณมาเดี่ยวล่ะมีความคิดเห็นยังไง
อ่าหนูจะไม่เข้าร่วมค่ะ แล้วก็จะแจ้งผู้บังคับบัญชา หนูเชื่อว่าคนดีไม่จำเป็นต้องเงียบค่ะ
วันนี้เรามีการจัดหาคนเข้ามาทำงานอย่างโปร่งใส โดยมีประชาชนร่วมตรวจสอบ เพราะองค์กรที่ดี เริ่มจากการมีคนดีเข้ามาทำงาน ไม่ใช่แค่เก่ง แต่ต้องซื่อสัตย์กล้าหาญแล้วก็รับใช้ประชาชน ส่วนคนที่ผ่านการสัมภาษณ์ยินดีด้วยค่ะคุณมาเดี่ยว
ขอบคุณค่ะ เย้
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบทละครที่เราได้นำเสนอนะครับ ในหัวข้อเรื่องการจัดสรรบุคลากรเข้ามาในองค์กรท้องถิ่นนะครับ ละครสั้นของเราเรื่องนี้หวังว่าผู้ที่ได้รับชมจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยในเรื่องการจัดสรรทรัพยากรมนุษย์นะครับ